วิธีถอนเงิน PayPal เข้าแบงค์ไทย
ครับ สวัสดีครับกับ JibJib channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ สอนนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับจากบัญชี PayPal นะครับ เข้าแบงค์ไทยของเรานะครับ ก็จาก คลิปแรกนะครับที่สอนไปเกี่ยวกับการแปลงสกุลเงินต่างประเทศนะครับเป็นไทยบาทนะครับ วันนี้จะมาให้ดูในส่วนของ การ ราคาแลกเปลี่ยนนะครับ จาก ไทยบาทเป็นดอลลาร์นะครับของวันนี้นะครับ ก็หนึ่งดอลลาร์นะครับ ยู เอส นะฮะ ก็จะได้ ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสามสาม ไทยบาทนะครับ ใน Google นะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาเข้า PayPal กันเลยนะครับเพื่อ ไม่ให้เสียเวลานะครับ ล็อกอินเข้า PayPal ของผมจะถอนในส่วนของ เว็บไซต์นะครับไม่ได้ถอนผ่านแอปนะครับตอนนี้นะครับ อยอดบัญชี PayPal ของผมนะครับ ก็จะมีทั้งเงินไทยบาทนะครับ เงินไทยบาทนะฮะแล้วก็เงินที่เป็นสกุลของดอลลาร์นะครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่จะถอนนะครับก็ จะต้องต้องทำการแปลงสกุลเงินนะครับจากสกุลเงินต่างประเทศนะครับเป็นไทยบาทก่อนนะครับ แล้วถึงจะถอนเข้าบัญชี แบงก์ไทยของเรานะครับ ในส่วนของผมก็จะเป็นจาก การตอบแบบสอบถามนะครับที่ได้แนะนำเพื่อนๆไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นยอด ยอดห้าเดือนนะครับของปีนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ทบทวนการแปลงสกุลเงินกันก่อนนะครับแล้วก็จะถอนเข้า PayPal จาก PayPal นะครับขอโทษนะครับ ถอนจาก PayPal เข้าแบงก์ไทยเรานะครับ ไปที่สามจุดนะครับ แล้วก็ไปจัดการสกุลเงินนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของฝั่งแบงก์ไทยนะของผมมีอยู่สองบัญชีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในส่วนนี้นะครับหลังจากที่ทำการแปลงสกุลเงินเสร็จนะครับ ครับจากฝั่ง ทางด้านขวานะครับของ บัญชี PayPal นะครับ ก็จะมีเงินไทยบาทนะครับอยู่ ที่ยอดหลักพัน ตรงนี้นะฮะแล้วก็สกุลเงินต่างๆที่ผมเคย เพิ่มเติมเข้ามานะครับแอดเข้ามานะครับของ การเล่นกิจกรรมของผมนะครับทางออนไลน์นะครับแล้วก็มียอดเข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับยอดที่มีอยู่ก็จะเป็นของยอดดอลลาร์นะครับของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับไปช้าๆนะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่ตีเป็นเงินไทยบาทก็ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับ สามสิบจุดสี่ศูนย์ เหรียญนะครับ โอเคนะครับ ผมจะแปลงสกุลเงินต่างประเทศให้เป็นไทยบาทก่อนนะครับ ก่อนจะทำการแปลงนะครับ กดที่ สาม จุดนะฮะ ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็แปลงสกุลเงินนะครับ โอเคนะครับ แปลง ยู เอส เป็นสกุลเงินไหนนะครับ ของผมก็จะเลือกไปที่ไทยบาทนะครับ แล้วก็คลิกถัดไปนะฮะ โอเคนะครับ แล้วเราเขาก็จะให้เรากรอกนะฮะ ยอดที่เราจะต้องทำการแปลงนะฮะ ผมจะใส่ยอดทั้งหมดนะฮะ สามสิบ แล้วก็สี่ศูนย์นะฮะ ยอดเดียวกันกับที่มีอยู่ในยอดบัญชีนะฮะ ก็คือ สามสิบจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะครับ แปลงเป็นไทย กดถัดไปครับ อ่าฮะ นะถึงส่วนนี้นะครับ จากที่ผมให้ดูทางเว็บทั่วไปนะฮะ อัตราแลกเปลี่ยนของวันนี้นะครับ ที่ สามสิบเอ็ดจุดสาม นะฮะ แต่ในส่วนของ PayPal เองนะฮะ วันนี้นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบจุดสามหกสามเก้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะ หมายถึงว่าการแปลงเงินวันนี้นะครับ ผมจะได้เงินที่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับเงินไทยบาทที่ สามสิบจุดสามหก นะฮะ จะได้ไม่เท่ากับด้านนอกนะฮะ หมายถึงว่าเว็บหรือว่าเข้าไปดูในอัตราแลกเปลี่ยนทั่วไปนะฮะ ก็จะเป็นของ PayPal เองนะครับ ก็จะอยู่ที่ยอดนี้นะฮะ สามสิบ นะฮะ จุดสามหกสามเก้า บาทนะฮะ ก็จะได้เป็นเงินไทยนะฮะ จาก สามสิบจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ จะเป็นเงินไทยอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์หก บาทไทยนะฮะ แปลงเลยนะครับ กดแปลงครับ โอเค ระบบได้บอกว่าคุณได้แปลงเงินดอลลาร์เป็นไทยบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกเสร็จสิ้นไปนะฮะ แล้วคราวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก่อนที่จะโอนเงินเข้าแบงก์ไทยนะครับ เราจะไปดูที่หน้าแรกกันก่อนนะฮะ รีเฟรชดูนะฮะ ตอนนี้นะฮะ จะเห็นว่าเงินดอลลาร์ผมทำการแปลงเป็นเงินบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่มีสกุลเงินอื่นตรงหน้ายอดบัญชีคงเหลือของ PayPal แล้วนะครับ จากดอลแรกนะฮะ จะมีอยู่สองยอดคือยอดเงินไทยบาทแล้วก็เงินดอลลาร์นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะทำการโอนเงินจากบัญชี PayPal นะครับ เข้าสู่แบงก์ไทยของเรานะครับ โอเคนะครับ ภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ เราไปต่อกันเลยนะครับกับ การถอนเงินนะครับจากบัญชี PayPal นะครับ ตอนนี้เราได้แปลงสกุลเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้ายอดคงเหลือบัญชี PayPal นะครับ ก็อยู่ที่ยอดนี้นะฮะ แล้วก็จะทำการโอนเงินเข้าแบงก์ไทยครับ กดโอนเงินครับ โอเคนะครับ ของผมนะครับ ในส่วนของ PayPal นะ ผมผูกบัญชีไว้อยู่สองแบงค์นะครับ ก็จะเป็นแบงค์ ออมสินทั้งคู่นะฮะ แต่คนละบัญชีกันนะครับ ใช้ในในส่วนของเล่นเกมอันหนึ่ง แล้วก็ใน ส่วนของการทำแบบสอบถามอันหนึ่งนะครับ ก็จะได้แยก ว่าเงินมาจากทางไหนนะฮะ เพื่อง่ายแก่การ บริหารจัดการในเรื่องของบัญชีนะครับ นะฮะวันนี้ผมจะ เลือกไปที่แบงก์ บัญชีหลักของผมนะฮะที่ผมใช้เป็นประจำในการตอบแบบสอบถามนะครับ หลักการนะครับ พอเราทำการโอนเงินเข้านะครับ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เวลานะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะครับ เงินจะเข้ามาที่แบงก์ไทยเรานะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนับวันอะไรบ้างก็นับวันจันทร์ถึงศุกร์วันธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าหากมีวันนักขัตฤกษ์นะครับ หรือว่ามีวันเสาร์วันอาทิตย์ต้องตัดออกไปนะครับ ไม่นับรวม ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ ตามความเข้าใจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกการโอนเงินจะได้รับการตรวจสอบ และอาจมีความล่าช้านะครับ และถูกระงับถ้าพบการโอนที่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ผมจะ แบ็กกลับไปนะครับ เก้าสามแปดหกจุดสองห้า นะผมจะโอนยอดนี้เข้าแบงก์ไทยนะครับ ค่าการโอนนะครับ ค่าการโอนนะฮะ คลิกถัดไปนะครับ ตอนนี้ผมเลือกแบงก์เรียบร้อยนะครับ ค่าการโอนจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ต่อการโอนนะครับ แต่ถ้าเราโอนเงินผ่าน PayPal นะครับ ยอดตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะฮะ ถ้า มีการโอนเงิน เกิน ห้าพัน บาทขึ้นไป เราจะไม่เสียค่าโอนนะฮะ โอเค ตอนนี้มาถึงสเต็ปนี้นะฮะ จำนวนเงินที่โอนนะครับ ตามนี้นะฮะ ยอดคงเหลือที่ใช้ได้ในบัญชี PayPal ก็คือเท่านี้นะฮะ โอเค ผมจะคลิกถัดไปนะครับ ตรวจสอบการโอนเงินนะครับ เปลี่ยนแปลงจำนวนนะฮะยอดบัญชีนะฮะ โอเคนะครับ ยอดนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะคลิกถัดไปก็จะเป็นการโอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของยอด ที่ผมจะโอนออกไปนะฮะ คลิกถัดไปนะครับ โอเคตรวจสอบการโอนเงินนะครับโอนเงินนะฮะ เข้าที่บัญชีแบงค์ไทยแบงค์นี้นะฮะเลขนี้นะฮะ จำนวนค่าธรรมเนียมนะฮะจะเห็นได้นะฮะว่าการโอนเงินยอดเท่านี้นะฮะค่าธรรมเนียม ทาง PayPal แจ้งว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ถ้าหากว่ายอดต่ำกว่านะฮะจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าโอนประมาณห้าสิบบาทนะครับต่อการโอนหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิน ห้าพัน จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับจะเป็นการโอนที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ โอเคผมจะโอนเงินเข้าแบงก์ไทยเรียบร้อยนะฮะโดยการกดที่ปุ่มโอนเงินทันทีนะฮะข้างล่างนี้นะฮะกดครับ โอเคนะครับ ระบบได้แจ้งแล้วนะครับว่าคุณได้โอนเงินจำนวน ไทยบาทเท่านี้นะครับ ไปยังบัญชีนะฮะ ที่ เลือกไว้แล้วนะครับและตอนนี้ก็ คลิกที่เสร็จสิ้นก็เป็นการจบการโอนเงินจาก PayPal เข้าแบงก์ไทยนะครับ ตอนนี้เงินใน PayPal ผม เป็นศูนย์บาทเลยนะครับยอดศูนย์บาทนะฮะ ก็เป็นการ เคลียร์นะฮะเคลียร์บัญชีด้วยนะฮะเพื่อที่จะ ดูความเคลื่อนไหวด้วยแล้วก็ ดูว่า PayPal ยังใช้งานได้ปกติไหมนะฮะ ก็ต้องเช็คดูนะฮะเพราะว่าเป็นแบงก์จากต่างประเทศนะฮะเป็นกระเป๋าสตางค์ต่างประเทศนะฮะ โอเควันนี้ได้ประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ เงินแต่ละส่วนนะครับยอดที่เข้ามานะที่ผมใช้กับ PayPal ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นเกมออนไลน์แล้วก็ จะเป็นในส่วนแบบสอบถามนะครับประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเงินทั้งหมดนะฮะ จากการเล่น หาเงินออนไลน์ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สามารถติดตามได้นะครับจากคลิปต่างๆที่ผมแชร์ลงในช่องของ JibJib Channel นะครับ เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์นะครับ มีเยอะครับ ก็จะทยอยลงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปดีๆคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับกับการถอนเงิน ผ่าน PayPal เข้าแบงก์ไทยครับสวัสดีครับ